สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับการใช้ Lightroom เบื้องต้นนะครับ ส่วนมากทุกคนที่ใช้ Lightroom ในการปรับแต่งภาพจะเข้าไปปรับในโหมด Develop นะครับ เพื่อต้องการที่จะปรับภาพแบบละเอียดเลยนะครับ ปรับแบบ ปรับความละเอียดปรับทุกอย่างครับ มันมีอะไรเยอะแยะให้ปรับนะครับในโหมดนี้ แต่สำหรับคนที่เพิ่งจะมาเล่น Lightroom หรือว่าคนที่จะต้องการความรวดเร็วในการปรับแต่งภาพนะครับ ก็เราก็จะใช้ Quick Develop นี่นะครับ ในหมวดของ Library นะครับ ถ้าใครที่ไม่มีก็คลิกเปิดออกมานะครับ แล้วเรามาดูกันเลยครับว่า Quick Develop มีอะไรบ้าง Set Preset ก็เป็นพวก Preset ครับว่าเราจะใส่ไปข้างในรูปภาพหรือเปล่า ไว้ White Balance ก็มีมีเหมือนกันครับ นี่ก็ All Day Daylight Cooley อะไรก็ว่ากันไปครับ ก็ Auto Tone ครับ ลองคลิกดู Auto Tone นี้มันจะปรับทุกอย่างให้เราหมดเลยครับ ปรับคอมมันจะปรับเองหมดเลยครับ Exposure ครับก็เพิ่มสว่างมืดอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเป็นปลายแบบลูกศรคู่แบบนี้ครับ ก็จะเพิ่มความสว่างหนึ่ง stop อันนี้ก็ลดความสว่างหนึ่ง stop หรือลบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความสว่างหนึ่งส่วนสาม stop นี้ลบหนึ่งส่วนสาม stop นะครับ Clarity เพิ่มความเข้มความดุดันของภาพนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกศรเดียวก็บวกห้า แต่ถ้าเป็นลูกศรคู่แบบนี้ก็บวกยี่สิบ บวกยี่สิบ อะไรอย่างนี้ นี่ก็ลบห้า นี่ก็ลบยี่สิบนะครับ Vibrance ก็เพิ่มความสดใสของสีของความเข้มของสีนะครับ นี่ก็บวกห้า บวกยี่สิบ บวกยี่สิบ อย่างนี้ นี่ก็ลบห้า ลบยี่สิบ นะครับ ถ้าคลิกตรงลูกศรตรงนี้ก็จะมีตัวเลือกอื่นเหมือนใน Develop เลยครับ มี Highlight Shadow White Black เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เราก็สามารถปรับได้ตามความสะดวกของเรานะครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับ Clarity กับ Vibrance ครับ ถ้าเป็น Mac ให้กด Option ครับ แต่ถ้าเป็น Windows ให้กด Alternate ค้างไว้เลยครับ จาก Clarity ก็จะเปลี่ยนเป็น Sharpening จาก Vibrance ก็จะเปลี่ยนเป็น Saturation อย่างนี้นะครับ มาคลิกปรับ ปรับอย่างนี้ได้นะครับ ก็เราเราก็สามารถเอามาปรับรูปเล็กแบบนี้ได้นะครับ เราจะปรับแบบรูปนี้ Auto Tone แบบนี้ เพิ่ม อย่างนี้ ลดนี่อะไรนี่ได้หมดเลยครับ มันจะสะดวกและง่ายต่อการปรับภาพแบบรวดเร็วครับ ขอบคุณครับผม